อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะผมมีร้าน Robux นะครับมาแนะนำนะผมนั่นคือร้าน UMARU Bux Shop นะครับผมทุกคนนะวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็จะมาสอนเติมในเว็บนี้นะครับผมนะทุกคนว่าวิธีการเติมเนี่ยนะครับเติมยังไงนะครับผมทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าแรกนะครับผมก็คือหน้าแรกของเว็บ UMARU Bux Shop เลยนะครับผมเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับโอ้โหเว็บแลดูสวยใช้ได้เลยนะครับผมทุกคนระบบแบบเติมจะมีทั้ง True Money แล้วก็ True Wallet นะครับทุกคนนี่อย่างที่เขาขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมแต่แนะนำใช้เป็น True Wallet ดีกว่านะครับทุกคนเนาะเออก็ใช้ True เป็น True Wallet ดีกว่านะครับผมโอเคทุกคนก่อนที่ทุกคนจะใช้งานหรืออะไรนะครับผมแนะนำไม่ใช่แนะนำสิคือทุกคนต้องทำเลยครับก็คือการกดคำว่าติดต่อเพจครับและพอเข้ามาหน้าเพจเขาอย่าลืมที่จะกดถูกใจนะทุกคนนี่กดถูกใจไปตรงนี้เลยนะครับผมทุกคนนะแล้วก็ติดตามผมก็ติดตามแล้วนะครับผมอะไรเรียบร้อยครับอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับผมนี่แหละคือสิ่งที่เองต้องทำเลยเว้ยเข้ามาเองต้องมากดนะครับผมนะมากดถูกใจเพจด้วยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปเว็บนะครับผมหน้าเว็บนะโอเคนะครับผมแล้ววิธีการสมัครสมาชิกนะให้ทุกคนกดตรงนี้ครับผมคำว่าสมัครสมาชิกนะครับผมนะแล้วให้ทุกคนนะครับผมกรอกรหัสนะครับผมกรอกรหัสของตัวเองเลยนะครับเนี่ย username นะครับผมก็กรอกไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ password รหัสผ่านของเรานะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็ใส่อีเมลยืนยันด้วยนะครับใส่อีเมลเนาะแล้วให้ทุกคนกดคำว่าเนี่ยติ๊กตรงนี้ครับผมเนี่ยฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยครับผมแล้วผมก็จะมาทำการเข้าสู่ระบบนะครับโอเคเข้าเสร็จกดนี่ไม่ใช่ฉันนี่เป็นไงกดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับโอเคก็พอล็อกอินสำเร็จก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนกดโอเคนะครับผมนี่กดโอเคไปนะครับผมหน้าเว็บก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคผมก่อนที่ทุกคนจะไปเติมหลายๆอย่างทุกคนก็ต้องมีเครดิตหรือมี point นะครับผมในการที่จะไปใช้เติมนะครับให้ทุกคนกดมาคำว่าเติมเงินนะทุกคนกดมาคำว่าเติมเงินนะครับผมโอเคแล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับระหว่าง True Money กับ True Money Wallet ให้ทุกคนครับผมทุกคนใช้ไหนถ้าใช้ True Money Wallet ก็กดตรงนี้นะครับผมนะใส่รหัสบัตร True ลงไปเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าทุกคนใช้เป็น True Money Wallet ก็กดตรงนี้นะครับผมนะแล้วให้ทุกคนโอนไปที่เบอร์นี้นะครับผมนี่แล้วดูชื่อเขานะผมว่าตรงกันหรือเปล่านะครับถ้าใส่อันนี้แล้วแล้วชื่อตรงก็คือโอนได้เลยนะครับผมแล้วรอประมาณแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะแล้วเราก็มันจะขึ้นเป็นสลิปมานะครับให้ทุกคนใส่กรอกเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าเลขอ้างอิงตรงไหนนะครับโอเคภาพก็ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้คือเลขอ้างอิงให้นะครับผมให้ทุกคนนะทำการกรอกลงไปตรงนี้แล้วกดคำว่าเติมเงินนะครับแล้วก็รอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับแล้วเงิน point ก็จะเข้าตรงนี้นั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วพอเข้าแล้วเนี่ยนะครับผมนะพอเข้าแล้วทุกคนกดคำว่าเติม Robux นะครับจะมีเติมแบบกลุ่มกับ ไอ ดี Pass นะครับผมแต่ผมแนะนำเป็นแบบ ไอ ดี Pass จะดีกว่านะเพราะว่า rate จะดีกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเรามาดูแบบกลุ่มกันก่อนนะครับผมแบบกลุ่มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ปัจจุบันนะครับ rate อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับผมแต่อีกไม่นานนะครับทุกคนก็จะขึ้นเป็น rate นะครับห้านะครับทุกคนก็อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับจะได้ขึ้นเป็น rate ห้านะครับผมนะโอเค ให้ทุกคนกรอกชื่อในเกมนะครับผมแล้วก็จำนวนเงินนะครับผมแต่ก่อนที่ทุกคนจะกรอกชื่อนะครับกับจำนวนเงินผมนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดคำว่า Join Group นะครับผมกดคำว่า Join Group ไปก่อนนะครับกด join group ก่อนทุกครั้งก่อนที่จะทำการกรอกชื่อในเกมและกรอกจำนวนเงินเนาะแล้วกดเข้าไปแล้วก็ join group เลยตามปกตินะครับผมพอเข้าแล้วแนะนำให้ออกกลุ่มด้วยนะครับพอเติมเสร็จแนะนำให้ออกกลุ่มเลยนะครับผมจะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการเติมแบบกลุ่มเนาะเราไปดูการเติมแบบ ไอ ดี Pass ดีกว่านะครับการเติมแบบ ไอ ดี Pass ให้เราใส่ชื่อใน Roblox นะผมแล้วก็รหัสผ่านเกมใน Roblox นะครับตรงนี้ก็เป็นชื่อของเรานะครับผมอย่างเช่นผมนะผมนี่ชื่อตัวละครนะผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเขียนผิดเขียนผิด นี่ครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่รหัสผ่านก็คือรหัสล่างของเราอะไรก็ว่าไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคครับนี่ก็คือ rate ราคาประมาณนี้ครับ rate ก็ตกอยู่ประมาณ rate หกนั่นเองนะครับผมทุกคนคือโคตรคุ้มนะครับเติม ไอ ดี Pass โคตรคุ้มครับ rate หกนะทุกคนอย่าลืมมาเติมกันนะผมทุกคนดูนี่ครับ rate ราคาประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่ากับแปดร้อย Robux นะครับผมอุ้ยคุ้มนะคุ้มนะทุกคนอย่าลืมมาเติมกันนะผมเติมแบบ ไอ ดี Pass ก็รอนะประมาณสามสิบนาทีถึงหกชั่วโมงครับตามลำดับคิวนะครับเวลาทำการก็เที่ยงถึงเที่ยงคืน มันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> มันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่านะครับทุกคนนี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาก็แต่จริงๆครับถ้าเติมจริงๆก็แป๊บเดียวนะครับไม่นานมากครับผมก็ผมว่าเต็มที่ก็ประมาณสามสิบนาทีนี้ก็น่าจะได้แล้วครับแต่ถ้าคนเยอะก็อาจจะรอนานหน่อยนะครับก็ตามนั้นนะครับผมตามคิวกันไปนะครับผมสำหรับการฟาร์มเกมก็จะมีเกม Blox Fruits นะครับกับชิโนบินะครับผมสำหรับใครที่สนใจแบบไหนก็กดคำว่าไปที่หน้าฟาร์มเลยนะครับแล้วก็ดู rate ราคาอะไรตามนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขาบอกนะครับผมโอเคนี่ครับอืมประมาณนี้นะครับต่อไปก็ขายอื่นๆนะครับผมจะมีการซื้อ game pass นะครับกับผลปีศาจนะครับผมแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมทุกคนก็สามารถมาดูกันได้นะครับที่ขายอื่นๆนะครับผมต่อไปนะเป็นการขายเกมของ Coin Master นะครับคือการขาย spin นั่นเองครับถูกมากทุกคนถูกมากนะครับผมนี่ครับโอ้โหห้าสิบบาทได้ห้าร้อย spin นะครับคือผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมคุ้มจริงๆนะครับผมเนี่ยทุกคนเนี่ยครับดู rate ราคานะครับคุ้มมากๆนะครับผมนะก็ประมาณ rate สิบเลยนะครับสำหรับ spin นะครับผมอุ้ยสุดจริงนะครับสุดจริงนะครับผมอุ้ยเคเคนะครับผมใครที่แบบเล่น Coin Master นะครับตอนนี้ใครเป็นแบบคอ Coin Master ก็สามารถมาเติมที่เว็บ UMARU Shop ได้นะครับผมนะโอเคทุกคนก็วิธีใช้งานก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมที่จะมาใช้บริการเว็บ UMARU Shop กันด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าร้านนี้นะไม่เกียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็คุ้มมากๆนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาเติมกันนะครับผมโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe พี่ด้วยใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม